ช่องนานา สาระ บันเทิงสวัสดีค่ะ โซเชียลฮือฮาเมรัชนก นักตบลูกขนไก่ ขวัญใจชาวไทยเตรียมรับราชการ เมรัชนก อินทนนท์ นักแบดมินตันมือหนึ่งทีมชาติไทย และมืออันดับ 8 ของโลก ทำเอาฮือฮาเมื่อโพสต์ภาพสวมชุดเครื่องแบบตำรวจ ลงในโลกออนไลน์ เมื่อวันจันทร์ที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา โดยนักตบลูกขนไก่วัย 28 ปี สวมชุดเครื่องแบบตำรวจ ติดยศสิบตรีพร้อมอาร์มสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง งานนี้มีแฟนๆและเพื่อนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่า ขณะนี้ได้บรรจุเป็นสตต.หญิงรัชนก อินทนนท์ ผบ.หมู่ ฝ่ายฝึกอบรม ศูนย์ฝึกอบรม กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเปิดใจว่า ตนเองรู้สึกดีใจมาก ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำความรู้ความสามารถด้านกีฬาแบดมินตันให้เป็นประโยชน์กับหน่วยงาน และการเข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้ ก็จะทำให้ตนได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานธุรการ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสายงานของตำรวจด้วย โดยยอมรับว่าก่อนหน้านี้ เคยได้รับการทาบทามให้เข้ารับราชการตำรวจแล้วครั้งหนึ่ง แต่ขณะนั้นเพิ่งเข้าศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี ประกอบกับอยากฝึกซ้อมในกีฬาแบดมินตัน จึงทำให้ปฏิเสธโอกาสไป แต่ครั้งนี้มองว่าถึงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากตนเรียนจบแล้ว แถมทราบว่าทางพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มีนโยบายจะทำสวัสดิการด้านกีฬาให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัด ภายใต้โครงการ Human Sport Club โดยนำนักกีฬาทีมชาติของกีฬาแต่ละชนิด มาเป็นโค้ชฝึกสอนบุตรหลานข้าราชการตำรวจ ให้มีทักษะความสามารถในกีฬาต่างๆ เพิ่มมากขึ้น นำไปสู่การต่อยอดในอนาคต และหนึ่งในนั้นคือกีฬาแบดมินตัน ซึ่งเป็นกีฬาที่ตนถนัดและชื่นชอบ ส่วนตัวจึงอยากใช้ความสามารถพิเศษนี้ ในการไปแข่งขันทำชื่อเสียงให้แก่องค์กร สำหรับรัชนก อินทนนท์ ปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงการเตรียมตัวฝึกซ้อม เพื่อลงแข่งขันในรายการแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย 2023 ระหว่างวันที่ 25-30 เมษายนนี้ ที่ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ